ผมจำได้ว่าตอนที่พ่อผมอินกับเรื่องศิลปะนะพ่อผมก็จะเอารูปเอาสูจิบัตรมากางให้ดูแต่ตอนนั้นผมก็โตระดับหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ พ่อก็มาชี้มาเล่าให้ฟังว่างานเนี่ยคนนี้ชื่อนี้อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ที่จำได้ ชัดหน่อยเนี่ยจะเป็นงานอาจารย์สุชาว แล้วพ่อสูจิบัตรมาเปิดให้ดูแล้วก็พ่อก็อธิบายแต่ผมจำไม่ได้แต่พ่อก็เหมือนกับชื่นชมศิลปินท่านนี้มากนะว่าเป็นงานที่ดีแต่ตอนนั้นผมดูผมก็ รู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนงานเด็กเขียนน่ะผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันดียังไงหรืออะไรยังไงนะก็ยังขำๆอยู่ว่าอ๋ออย่างนี้เหรอเรียกว่าดีอ่าก็แล้วก็คือจะเห็นอยู่ตามคอนโดที่คอนโดบ้างที่บ้านบ้างก็คุณพ่อก็แขวนงานนะผมก็จะรู้จักว่าคุณพ่อชอบงานอาจารย์ประเทือง เอมเจริญใช่ไหมมีหม่อมหลวงปุ่มมีอะไรก็จะเป็น ผมว่าเป็น สูตรสำเร็จอะไรบางอย่างของนักสะสมเจนนั้นที่เขาเก็บกันอ่ะแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้สนใจนะตอนนั้นผมว่าความสนใจเรื่องศิลปะผมก็ เป็นศูนย์อ่ะผมฟังผมก็ไม่ได้สนใจก็ว่ากันไปแล้วก็ ไปดูมิวเซียมหนแรกผมก็เบื่อมากจำได้เลยว่า น้องสาวชวนไปดูที่อังกฤษนานแล้ว ผมก็แบบไปดูแบบเสียไม่ได้อะแต่ว่า หลังจากนั้นมาอีกหลายปีก็ผมถึงจะเริ่มมาสนใจศิลปะ
หลังจากนั้นอีกหลายปีที่ว่าเนี่ยอะไรคือ inspiration ของ
คือ ผมจะเป็นคนสนใจพวกเรื่องทาง ความคิดใช่ไหมเรื่องทางปรัชญาอะไรมาตั้งแต่ เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยก็ความสนใจส่วนตัวตรงนี้มันก็มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะพี่แล้วก็ผมไป ตอนมีโอกาสไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยก็ไปเห็นงานของมาร์กริตนะที่เป็นรูปไพป์อ่ะนะ แล้วผมก็เห็นว่าเอ๊ะมันน่าสนใจดีคือก็ไปอ่านเกี่ยวกับ เรื่องงานชิ้นนี้นะฮะแล้วมันมีประเด็นทาง metaphysics ทางอะไรพวกนั้นอยู่ในงานชิ้นนั้นผมก็เลยเริ่มสนใจงานของมาร์กริต คนเดียวก่อนก็ไปซื้อหนังสือเล่มเล็กๆมาอ่าน แล้วก็เลยเริ่มสนใจงานเนี่ยที่เป็น surrealist อะไรอย่างนี้ ก็เริ่มจากตรงนั้นเลยพี่แล้วก็ พอกลับมาเมืองไทยก็คุณพ่อก็เห็นเราชอบเริ่มชอบศิลปะใช่ไหมก็แนะนำให้รู้จักกับอาจารย์เป็นเพื่อนของคุณพ่อที่เป็นศิลปินอาชีพแต่เขาอยู่เมืองนอกอยู่อเมริกานะครับแล้วก็ เราสอน paint ด้วยพ่อบอกอ้าวชอบก็มาเรียน paint กับเนี่ยอา ชื่ออาหนุ่ยนะเรียน paint กับอาหนุ่ยสิเพราะว่าเนี่ยเราจะได้รู้เรื่องนะก็ผมก็โอเคก็เลยมาเรียนกับอาหนุ่ยแล้วหนุ่ยก็ สอนผมเขียนแบบดูงานด้วยว่า งานที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรแกก็จะมีทฤษฎีของแกนะฮะแล้วก็เรียนไปได้พักหนึ่งก็เลยมีความรู้ตรงนี้มาเสริมครับ แต่ถามว่าเรื่องงาน contemporary ที่ผมสนใจเนี่ย คือ ตัวตนผมจริงๆผมเป็นคนชอบคิดนะพี่ผมก็ชอบเนี่ยไอ้พวกเรื่องทางปรัชญาทางความคิดแล้วผมก็ชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องอาร์ตในช่วงแรกอะ หลังจากที่ผม รู้จักกับมาร์กริตหรืออะไรไปแล้วเนี่ยผมก็ เริ่มมีรสนิยมส่วนตัวของผมขึ้นมาใช่ไหมเวลากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็เริ่มที่จะเก็บงานแล้วเนี่ยผม ช่วงนั้นเนี่ยผมกลับ ไปเก็บงานที่มันเป็นงานpainting ที่อาจจะดูเป็นขนบหน่อยใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็น old master อะไรอย่างนั้นนะพี่งานชิ้นแรกที่ผมเก็บเนี่ยผมก็เก็บงานของคุณจำนันสาราลักษณ์ ก็เป็นงานความคิดกึ่งๆแต่มันก็เป็นงานสายประกวดนะในยุคนั้นถ้ามองย้อนกลับไปนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เก็บงานที่เป็น เรียกว่า contem จัดๆมาเลยฮะเพราะเหตุที่ผม ไม่ได้เก็บ ทั้งที่ผมก็สนใจที่จะอ่านมันนะเพราะผมรู้สึกแต่ก่อนนะพี่ผมรู้สึกว่างานที่เป็นลักษณะเชิงความคิดอะลักษณะการเสพเนี่ยมันเข้าไปเสพเชิงความคิดได้คือจบแค่นั้นก็พอแล้วผมก็ซื้อหนังสือมาอ่านผมก็ ดูงานของ ตะวันตกอะไรไปบ้างใช่ไหมแต่ว่าประเด็นสำคัญผมรู้สึกว่างานพวกนี้ มันคือความคิดนะพี่เพราะฉะนั้นการเสพมันก็คือเราเข้าไปเสพในเชิงความคิดเท่านั้นก็พอเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อมาเก็บไว้เองเป็นคอลเลกชันที่บ้านเพราะว่า นั่นมันคือการบันทึกในหัวเราละและการเสพมันเนี่ย เราจะรู้สึก ถึงความสุขในการเสพมันเนี่ยตอนที่เราเสพความคิดเขา โดยที่มีองค์ประกอบของวัตถุเนี่ยเป็นตัวเอื้อให้เราเข้าถึงความคิดแกนความคิดของศิลปินนั้นๆใช่ไหมซึ่งตรงนั้นผมก็ว่ามันก็พอก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อ ไอ้ซากทางความคิดของศิลปิน conceptual มาเก็บไว้เพื่ออะไรตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจคือผมไม่ get นะพี่เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่างานที่ผม จะเก็บจะซื้อมาเก็บเนี่ยมันเป็นงานที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายเชิงความคิดดูแล้วก็สวยเลย ใช่ไหมดูแล้วมีความประทับใจหรือมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกับงานพวกนั้นเลยอย่างนั้นน่ะผมก็เลยไม่ได้เก็บมาเลยนะจนผ่านไปสัก20กว่าปีเนี่ยผมถึงได้เริ่ม กลับมาคิดซีเรียสเรื่องงาน contem อีกครั้งหนึ่งในลักษณะเชิง collect ด้วย ก็เพิ่งเริ่มที่ถ้าเป็น contem นะแต่พูดถึงว่าการไปดูงานหรือการทำความเข้าใจเนี่ยผมส่วนตัวผมก็ชอบมาอยู่แล้วฮะ
แล้วโดยส่วนตัวแล้วต๊อบคิดยังไงกับคำนี้ศิลปะร่วมสมัย หมายถึงว่า contemporary art ในความหมายของ บ้านเรานะอาจจะไม่ใช่ในความหมายที่เราเคยมีประสบการณ์เมืองนอก
คือ ผมว่าบ้านเรา มันสนุกพี่เพราะว่า ผมว่าทุกอย่างมันเป็นแกงโฮะ คือแม้แต่แนวทางการทำงานศิลปะเองที่เป็นรูปแบบหรือลัทธิอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้มีอยู่จริงเท่าไหร่ในบ้านเราถ้าใช้คำจำกัดความดั้งเดิมที่มาจากตะวันตกนะพี่ เพราะฉะนั้น ไอสิ่งที่เรียกว่า contem เนี่ยมันก็ define ยากมันจำกัดความยากอย่างวันนั้นล่าสุด สัก 2-3 ปีมาเนี่ยมีคนจาก auction ใหญ่ที่หนึ่งนะมาคุยกัน ผมก็ใช้คำว่า Modern Art กับศิลปินที่เป็นกลุ่ม Old Master เราหรือใช้คำอย่างเงี้ย คนนั้นเขาก็แย้งว่าเฮ้ย จริงๆมันต้องเรียก post war นะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีคำจำกัดความปรากฏว่ามันเป็นศัพท์ทาง auction ใหญ่2อันที่เขาเลือก define ระยะเวลา2อันไม่ตรงกันใช่ไหม แต่พอมาเป็นบ้านเราเนี่ยเราก็รับ ไอ้ชุดความคิดแบบนี้มาจากตะวันตกเรื่องความเป็น modern art ความเป็น contemporary อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่ในบริบทของความเป็นไทยเนี่ย มันจะมีความลักลั่นอะไรบางอย่างเจืออยู่ในนั้นเยอะแยะมากเลยนะคือทำให้มัน อย่างคนอย่าง อะไรที่จะ define ความเป็น contemporary ใช่ไหมถ้าในแง่การเวลาเนี่ย คุณเขียนงานลายไทยมากๆแต่คุณทำในพศนี้มันอยู่ในเวลานี้มันเป็น contemporary หรือเปล่าในแง่เวลาใช่ไหมแต่ในแง่แนวทางการทำงานมันอาจจะไม่ใช่ ใช่ไหมแต่มันก็เจือมันก็ปนกันอยู่อย่างเงี้ยพี่มีทั้งคนที่บอกว่าตัวเองเป็น impressionist เป็น surrealist อะไรทั้งที่ลัทธิพวกนั้นมันก็จบไปนานแล้วแล้วโดยคำจำกัดความจริงๆเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่งานที่บอกมาในนั้นก็ไม่ได้ว่าเป็นจริงๆในความหมายหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ define ยาก ในความเห็นผมนะที่ว่าอะไรคือ contem ยกเว้นงานที่ มีความชัดทางความคิดมากๆหรือว่าเรามองว่ามันล้ำมากๆอย่างเงี้ยไอ้นั้นเนี่ยเรามองว่าเป็น contem แน่งานคุณเลิกฤทธิ์งาน ใครต่อใครที่เป็นหัวหอกที่อยู่หน้าด่านของคนทำงานศิลปะจริงหรืองานที่เน้นความคิดจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่างานพวกนี้มัน contem แต่ปัญหาของการ define คืองานของศิลปินที่ทำที่ ไม่ชัดเจนขนาดนั้นเนี่ย เขาเป็นอะไรล่ะใช่ไหมเนี่ยมันก็ แต่ผมว่ามันสนุกดีเพราะว่ามันท้าทายคนเก็บท้าทายคนทำด้วยท้าทายการทำความเข้าใจด้วยว่า ตกลงอะไรมันคือ contem ในบ้านเรา มันจะกำหนด ความหมายจากอะไรจากบริบทที่เรายืมมาจากฝรั่งหรือว่าเราหาความเป็น contem ของตัวเอง แต่มันก็ยังอิงเพราะคำว่า contem มันก็เป็นคำฝรั่ง นะ